นี่เสร็จละไปกินกัน ว้าว สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะว้ายไปธุระ ไปธุระ ไปทำธุระอีกแล้วเนาะ ไปวันนั้นไม่เสร็จ ธุระไม่เสร็จ วันนี้ไปใหม่ ท้องฟ้ามืดมัว เหมือนฝนจะตกเพื่อนๆ นี่นะคะ พอดีตามทางฝนตกยายก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ตรงที่เดิม แฟนยายไปกดไอ้ค่าจอดรถ กดเอาใบค่าจอดรถก่อน ยายนั่งรอในรถก่อน ฝนตกไม่อยากออกไป ซื้อของนิดนึงเพื่อนๆ อ้ายฝนตก วิ่ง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  รอจ่ายตังค์ ฝนตกตลอดทางเลยเพื่อนๆนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู มันก็ที่เก่าๆอะเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ได้มาแค่นี้ วันนั้นติดใจ วันนี้ก็เลยซื้อ วันนี้แพงกว่าวันนั้นหน่อยหนึ่ง วันนั้น 1 ยูโร 69 วันนี้ 1 ยูโร 99 ก็ไม่ถึง 80 บาท ประมาณ 175 บาท เฮ้ย ประมาณ 75 บาท <laughs> กิโลหนึ่งเนาะ ได้อันนี้มา 2 กิโล ขนมปังสอง แล้วก็ชีส ที่แวะไปซื้อไม่ใช่อะไรหรอก แฟนยายได้ไอ้ที่นี่ ส่วนลดแบบนี้นี่ 5 เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์ 15 เปอร์เซ็นต์ ก็เลยเอามาแปะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ ไหนละแปะอยู่ทางไหน อันนี้ 15 เนาะ เหมือนกับว่า 100 ก็ อันนี้ 15 เปอร์เซ็นต์ 100 ก็ลดไป 15 บาท เออ นั่นแหละ ก็เลยแวะไปซื้อ ไหนๆก็ไปธุระแล้วก็เลยแวะไปซื้อ นี่ไส้กรอกนะคะ นม เดี๋ยวยายเอาไปลงในห้องใต้ดินแช่แข็ง แล้วก็จะไปหากับข้าวกินแล้วนะ ท้องร้องหิวข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแช่ห้องใต้ดินก่อน เดี๋ยวเข้าสวนเก็บผัก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ กางร่มไปเก็บผัก ฝนตก เอ้ย ฝนตก จะเก็บถั่ว วันนี้จะผัดพริกขิงถั่วนะคะ ผัดพริกขิงถั่ว โอ้ย โอ้ย ถั่วยายล้มหมดแล้วนี่ ทิ้งร่มไว้ ไม่ถนัด กางร่มมาในไอ้นี่เลย มันไม่ได้ตกแรงหรอก แต่ว่ามัน นี่จะได้เก็บอีกแล้วเนี่ยคอยดู พรุ่งนี้ ฝนไม่ตกก็จะมาเก็บไปถนอมอาหารไว้อีก ถั่วเวียดนามนะคะ หวานเพื่อนๆ แต่ถ้ากินดิบนะเนี่ย มันจะ เหม็นกลิ่นเขียวนิดนึง บางคนเขาก็เอาไปตำนะ มันหวาน หวานดีนะเพื่อน อยากจะ ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ <laughs> ทุกทีเลย ช่วงข้าวเกี่ยวข้าว ฝนก็ตก โอ๊ย พอมาเยอะหรอก เอาโหระพาหน่อย โหระพาเนี่ยมันเป็นอะไรนะ มันเป็นโรคหรือว่ามันเป็นที่ยายใส่ปุ๋ยโดนมันวะฮะเพื่อนๆ ยายไม่แน่ใจ ผัดพริกขิง แต่ว่าไม่ใส่ ใบมะกรูดจะใส่โหระพาแทน เข้าท่าไหมอะ แช่ไว้ปีที่แล้วยังกินไม่หมดเลยเพื่อน ช่างเถอะเก็บกินไป บางคนเขาก็จะถนอมไว้กิน หน้าหนาว เราหน้าหนาวไม่อยู่เนาะ นี่มาเก็บใบใหญ่ๆมันออกเนาะนี่ ใบใหญ่ๆ เราหน้าหนาวไม่อยู่เราก็กินตอนนี้แหละ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ เนาะ ไปเดี๋ยวยายจะไปเก็บ ซูกินี่ไปทำให้แฟนยายกินหน่อย เอาอันนี้แหละ ยายจะทำให้พี่เหมือนกินก่อน โอ้ยายหมักไว้แล้ว มันดูดิ มันไม่มีมันอ่ะ จะทำสเต็กให้มันก็ จะด้านๆนะ ยายก็เลยจะชุบแป้งทอด จะทำเหมือน ไอ้นั่นน่ะ คลุกเกล็ดขนมปัง แต่ยายไม่มี เคยซื้อมาไว้2รอบแล้วเพื่อนๆ เพราะไม่ค่อยได้ทำ มันเยอะ แล้วมันก็ หมดอายุ ซื้อ2รอบหมดอายุทั้ง2รอบเนาะ มัน1กิโลน่ะ เราไม่ค่อยได้กิน ก็จะชุบแป้งธรรมดานี่แหละ เนาะ แล้วก็เลยเอาอันนี้ชุบแป้งด้วย ใส่ไปเลย เป็นผัก ลองใช้กระทะใหม่ดูมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ ของแฟนยาย บวบ สุกินี ถั่ว มะเขือเทศ แล้วก็หมูชุบแป้งทอดเนาะ นี่ เห็นไหม ไป ทีนี้ก็ไปทำของเรา มา ผัดพริกขิง ผัดพริกแกง ผัดพริกแกง <laughs> ทำไมเขาเรียกผัดพริกขิงยายก็ไม่รู้นะ ยายไม่รอให้มันไอ้นั่นนะ เพราะมันฉุนเนาะ ผัดอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ใส่น้ำตาลกับน้ำปลาแค่นั้นแหละ ถั่วนี่หวานอร่อยนะ หวานกรอบ แต่ว่ามันตำไม่ได้นะ เสียดาย มันเหม็นเขียวมากไปสำหรับยายนะ สำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่ว่าหวานหวาน เสร็จเรียบร้อย คนอื่นใส่ใบมะกรูด ยายต๊ะใส่ใบโหระพานะคะ นี่ น่ากินไหม ตอนแรกว่าจะแกงส้มกินกับปลาเค็มเมื่อวานนะวันนี้ แต่ฝนตกขี้เกียจ เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกง นี่เสร็จละ ไปกินกัน ว้าว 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 อันนี้ไว้ตอนเย็น มากินกัน <laughs> จะแกงส้มไม่ได้แกง จริงๆ ฝนตกตกอย่างนี้แกงส้มกินสดน้ำร้อนๆ ก็อร่อยเนาะ แต่ว่าฝนตกขี้เกียจหาผัก อาหารพวกนี้นานๆ กินที ยำส้มตำน้ำพริกกินบ่อย <laughs> อาหารแบบนี้เป็นอาหารของคนภาคกลางเนาะ ไม่ใช่ภาคอีสานแบบเรา หอมหอมโหระพา พยากรณ์อากาศบอกว่าจะตกทุกวันเนาะ แต่ว่าไม่ได้ตกทั้งวันเนาะ เพราะมันหยุด เราจะไปทำก็ไม่ได้เนาะ มันเปียก เหมือนใบองุ่นน่ะ ว่าจะตัด พอหยุดก็ไปตัดไม่ได้ มันเปียกเนาะ แฟนยายกินอิ่มไปแล้ว ไปนอนแล้ว กินกับปลาเค็มด้วย โอ้ย หอมปลาเค็ม อากาศอย่างนี้หอมปลาเค็ม คิดถึงข้าวต้มเนาะ โหระพาคิดถึงผัดหอยลายเด้ <laughs> นี่แหละเขาบอกว่าคนไม่มีความสุข ได้อันนี้ <coughs> ได้อันนี้อยากได้อันนั้น ได้อันนั้นอยากได้อันนู้น มันก็เลยไม่มีความสุข อยู่ไม่เป็น กินไม่เป็น ได้กินแค่นี้ก็หรูแล้ว ยังจะคิดไปโน่นหอยลาย <laughs> คิดอะไรที่มันหาไม่ได้ มันก็เลยไม่มีความสุขนี่แหละ ไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ได้กิน ไป <laughs> คุยไปโน่นแล้ว <laughs> ได้คุยแล้วเดี๋ยวมันยาวปะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ